สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปิยธิดาหลวงวิเชียร
ดิฉันเด็กหญิงกมลชนกเชื้อชาติ
ดิฉันเด็กหญิงภาสินีนิ่มนวลค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมาทำส้มตำค่ะ
วัสดุอุปกรณ์นะคะ กุ้งแห้งค่ะ กระเทียม พริกแห้ง
มะเขือเทศ
มะเขือ
น้ำ
น้ำปลา น้ำตาล มะนาว และที่สำคัญ มะละกอค่ะ
แห้งนะคะ เราต้องใส่ กระเทียมและพริกแห้งลงไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ โขลกให้เข้ากันแล้วก็โขลกให้ละเอียดนะคะ
ต่อมานะคะใส่มะเขือเทศค่ะ
นี่นะคะใส่ลงไปแล้วค่ะ
แล้วก็ น้ำปลา
น้ำปลานะคะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลนะคะ
แล้วก็ตามด้วย มะนาวค่ะ น้ำมะนาว ค่ะ แล้วก็ตามเครื่องปรุงให้เข้ากันค่ะ
แล้วก็ตามคนให้เข้ากันนะคะ
ตามเครื่องปรุงให้เข้า
แล้วก็ตามด้วยมะละกอค่ะ
ตามค่ะ
แล้วก็คนให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ใส่หอยดองลงไปนะคะ เนี่ยใส่น้ำด้วยค่ะ นี่ค่ะ
แล้วก็ตำให้เข้ากันนะคะ คนคนคน
ก็ตักส้มตำที่ได้ใส่จานเลยนะคะ ตกแต่งให้สวยงามค่ะ ค่ะโอเคค่ะ แล้วเราก็โรยด้วยกุ้งแห้งนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่เราทำได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ